สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Phattiya ภูห้องเพชร เลขที่ 33 ม.4/4 วันนี้จะมาทบทวนบทที่ 2 เคมีที่เป็นพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตค่ะสำหรับเคมีที่เป็นพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยอะตอมธาตุและสารประกอบค่ะ อะตอมนะคะจะมีโปรตอน แล้วก็นิวตรอนอยู่ในนิวเคลียสค่ะ แล้วก็จะมีอิเล็กตรอนเคลื่อนที่รอบๆนิวเคลียสค่ะ อิเล็กตรอนที่อยู่ในระดับพลังงานนอกสุดนะคะ เราจะเรียกว่าเวเลนซ์อิเล็กตรอนค่ะสำหรับสัญลักษณ์นิวเคลียร์ตัวนี้นะคะ เลขตัวด้านล่างเราจะเรียกว่าเลขอะตอม ตัวด้านบนเราจะเรียกว่าเลขมวลค่ะ ต่อไปนะคะ สารเคมีที่เป็นองค์ประกอบของร่างกายมนุษย์ค่ะ จะมีน้ำ 65% โปรตีน 18% ไขมัน 10% คาร์โบไฮเดรต 5%แล้วก็อื่นๆอีก 2%ค่ะสำหรับสารเคมีในเซลล์ที่ดึงน้ำออกแล้วนะคะ จะมีโปรตีน 71% ไขมัน 12% นิวคลีโอไทด์ 7% คาร์โบไฮเดรต 5% และก็สารอนินทรีย์อีก 5%ค่ะสำหรับพันธะเคมีนะคะ เราจะมี ionic bond covalent bond แล้วก็ hydrogen bond ค่ะสำหรับ ionic bond นะคะ จะเป็นโลหะกับอโลหะนะคะ จะมีการจ่ายและรับอิเล็กตรอนที่เวเลนซ์อิเล็กตรอนค่ะสำหรับ covalent bond นะคะ จะเป็นอะโลหะกับอะโลหะ ใช้เวเลนซ์อิเล็กตรอนร่วมกันค่ะ hydrogen bond นะคะ เกิดจากแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอะตอมของไฮโดรเจน ออกซิเจน และไฮโดรเจน ไนโตรเจนของโมเลกุลอื่นค่ะเช่นตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น hydrogen bond นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น covalent bond ค่ะ covalent bond นะคะ จะมีความแข็งแรงมากกว่า hydrogen bond ค่ะสำหรับสารเคมีนะคะ จะแยกออกเป็นสารอนินทรีย์แล้วก็สารอินทรีย์ค่ะสำหรับสารอนินทรีย์นะคะ เราจะเรียกว่า inorganic substance นะคะ จะไม่มีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบหลักค่ะ แยกออกเป็นน้ำแล้วก็แร่ธาตุค่ะ โมเลกุลจะมีขนาดเล็กแล้วก็ไม่ซับซ้อนค่ะ ต่อไปสารอินทรีย์นะคะ หรือ organic substance นะคะ จะมีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบหลักค่ะ มีคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน nucleic acid วิตามินนะคะ โมเลกุลจะมีขนาดใหญ่แล้วก็มีความซับซ้อนค่ะ ต่อไปนะคะเราจะพูดถึง inorganic substance นะคะหนึ่งก็คือน้ำเลยนะคะ จะมีสูตรทางเคมีก็คือ H2O นะคะ จะมีอัตราส่วนระหว่างไฮโดรเจนต่อออกซิเจนเป็น 2 ต่อ 1 เสมอเลยค่ะ ต่อไปนะคะ คุณสมบัติของน้ำนะคะ 1 เลยก็คือมีขั้วนะคะ โดยอะตอมของออกซิเจนนะคะ มีอิเล็กตรอนหนาแน่นมากกว่า จึงมีประจุไฟฟ้าไปทางลบค่ะ ส่วนอะตอมของไฮโดรเจนนะคะ มีอิเล็กตรอนหนาแน่นน้อยกว่า จึงมีประจุไฟฟ้าไปทางบวกค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ น้ำมีสถานะเป็นของเหลวที่อุณหภูมิ 25 องศา หรือว่าอุณหภูมิห้องนั่นเองค่ะ น้ำแข็งนะคะ จุดเยือกแข็งที่ 0 องศา ไอน้ำจุดเดือดที่ 100 องศาค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ เป็นตัวละลายที่ดีนะคะ โดยน้ำสามารถแตกตัวให้ได้ทั้งไอออนบวกแล้วก็ไอออนลบค่ะ ชอบน้ำนะคะ เราจะเรียกว่า hydrophilic ส่วนตัวที่ไม่ชอบน้ำนะคะ เราจะเรียกว่า hydrophobic ค่ะ ข้อที่ 4 นะคะลำเลียงสารต่างๆ ข้อที่ 5 เป็นกลาง เป็นกลางนั่นก็คือมีค่า pH เท่ากับ 7 ค่ะ สามารถแตกตัวให้ไอออนบวกแล้วก็ไอออนลบนะคะ ถ้า 2 ตัวนี้แตกตัวมานะคะ จะเป็นเบสค่ะ แต่ว่าถ้าไฮโดรเจนแตกตัวออกมาอย่างเดียวจะเป็นกรดค่ะ ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ เก็บความร้อนได้ค่ะ ก็คือมีความจุความร้อนจำเพาะสูง ก็คือดูดซับพลังงานความร้อนได้ดีนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ สิ่งมีชีวิตที่มีน้ำเป็นส่วนใหญ่ อุณหภูมิร่างกายจะมีการเปลี่ยนแปลงที่น้อยมากๆค่ะ ข้อที่ 7 นะคะ แรง cohesion และแรง adhesion ค่ะ การลำเลียงน้ำนะคะ เกิดจากการคายน้ำซึ่งมีแรง 2 ชนิดนี้มาเกี่ยวค่ะ แรง cohesion นะคะ จะเป็นแรงยึดเหนี่ยวระหว่างไฮโดรเจนบอนด์ดูระหว่างโมเลกุลของน้ำค่ะ ส่วนแรง adhesion นะคะ เป็นแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลน้ำกับพื้นผิวค่ะ ดังเช่นตัวนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นแรง adhesion นะคะ เพราะว่าเป็นแรงระหว่างพื้นผิวนะคะ ส่วนแรง cohesion เป็นแรงระหว่างโมเลกุลค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ เป็นแร่ธาตุนะคะ แร่ธาตุนะคะ เป็นตัวที่เราต้องการน้อย แต่ว่าขาดไม่ได้นะคะ คนก็คือมีคาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจน ไนโตรเจน แล้วก็ฟอสฟอรัสค่ะ สำหรับพืชนะคะ จะมีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียมค่ะ แร่ธาตุนะคะ เป็นองค์ประกอบของ organic substance นะคะ มีหน้าที่รักษาสมดุลกรดเบสนะคะ เป็นตัวร่วมปฏิกิริยา หรือว่าเราเรียกว่า cofactor ค่ะ ต่อไปนะคะ สารอินทรีย์หรือว่า organic substance นะคะ จะมีคาร์บอนเป็นแกนกลาง มี C มีคาร์บอน แล้วก็มีไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบหลักนะคะ แล้วก็ใช้พันธะ covalent bond ค่ะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรง มีหมู่ฟังก์ชันนะคะ มีไฮดรอกซิล คาร์บอกซิล คาร์บอนิล คาร์บอนิลนะคะ จะมีคีโตนกับอัลดีไฮด์ค่ะ แล้วก็มีซัลไฮไดรด์แล้วก็อะมิโน แล้วก็ฟอสเฟตค่ะ โมโนเมอร์นะคะ จะเป็นหน่วยย่อย โพลิเมอร์จะเป็นหน่วยใหญ่ค่ะ ต่อไปคาร์โบไฮเดรตนะคะ มีองค์ประกอบเป็นคาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจนค่ะ โดยที่อัตราส่วนระหว่างไฮโดรเจนกับออกซิเจนจะเป็น 2 ต่อ 1 เสมอค่ะ สูตรนะคะจะเป็น CH2ON นะคะ โดยที่ N นะคะจะขึ้นอยู่กับชนิดของคาร์โบไฮเดรตค่ะ คาร์โบไฮเดรตนะคะจะให้พลังงาน 4 กิโลแคลอรี่ต่อ 1 กรัมค่ะ ชนิดของคาร์โบไฮเดรตนะคะจะแบ่งแยกตามคุณสมบัติทางกายภาพแล้วก็ทางเคมีนะคะ โดยน้ำตาลนะคะจะมีรสหวาน แล้วก็ถ้าไม่เป็นน้ำตาลนะคะ จะเป็นแป้งแล้วก็เซลลูโลสค่ะ ต่อไปนะคะแบ่งตามจำนวนโมเลกุลนะคะ โมโนแซคคาไรด์นะคะเป็นโมเลกุลเดี่ยวค่ะ ไดแซคคาไรด์เป็นมีโมโนนะคะเรียงกันตั้งแต่2ถึง10 โมเลกุล ต่อไปเป็นโพลีแซกนะคะ มีโมโนเรียงกันตั้งแต่ 11 ถึง 1,000 โมเลกุลค่ะ โมโนแซคคาไรด์นะคะ มีขนาดเล็ก เริ่มตั้งแต่ C3 ถึง C7 อะตอมค่ะ มีรสชาติหวาน เป็นผลึกแล้วก็ละลายน้ำค่ะ C3 นะคะ จะเป็นตรีโตส C4 จะเป็นเตโตส C5 เป็นเพนโทส C6 เฮกโซส C7 เฮปโทสค่ะ C5 นะคะจะมี RNA กับ DNA ค่ะ แล้วก็ C6 เฮกโซสนะคะ เราจะพบมากที่สุดในธรรมชาติค่ะ แบ่งแยกออกเป็นกลูโคส กาแลคโตส แล้วก็ฟรุกโตสนะคะ กลูโคสจะมีรสหวานแล้วก็เป็นผลึก กาแลคโตสจะเป็นพวกน้ำนมนะคะ ฟรุกโตสจะเป็น เจอในพวกน้ำผึ้งผลไม้น้ำเลี้ยงอสุจินะคะ แล้วก็ฟรุกโตสนะคะจะมีรสชาติหวานที่สุดค่ะ ต่อไปไดแซคคาไรด์นะคะ จะเป็นโมเลกุลคู่นะคะ ใช้พันธะไกลโคซิดิกค่ะ กลูโคสบวกกลูโคสนะคะจะได้มอลโตส กลูโคสบวกกาแลคโตสจะได้แลคโตส กลูโคสบวกฟรุกโตสจะได้ซูโครสค่ะ ค่ะสำหรับซูโครสนะคะ มีกลูโคสบวกกับฟรุกโตสเชื่อมด้วยพันธะไกลโคซิดิกนะคะ แบบอัลฟา 1,2 โดยที่คาร์บอนขาที่ 1 ของกลูโคสเชื่อมกับคาร์บอนขาที่ 2 ของฟรุกโตสค่ะ มอลโทสนะคะจะมีกลูโคสกับกลูโคสเชื่อมด้วยพันธะไกลโคซิดิก แบบอัลฟา 1,4 นะคะ C ขาที่คาร์บอนขาที่ 1 ของกลูโคสนะคะ เชื่อมกับคาร์บอนขาที่ 4 ของกลูโคสค่ะ ส่วนแลคโตสนะคะจะเป็นกาแลคโตสกับกลูโคสนะคะ เชื่อมด้วย glycosidic bond นะคะ แบบเบต้า 1,4 โดยที่คาร์บอนขาที่ 1 ของกาแลคโตสนะคะ จะเชื่อมกับคาร์บอนขาที่ 4 ของกลูโคสค่ะ ต่อไปโพลีแซคคาไรด์นะคะ เป็นโมโนตั้งแต่ 11 ถึง 1,000 โมเลกุลนะคะ เชื่อมด้วยพันธะไกลโคซิดิกค่ะ แล้วก็โพลีแซคคาไรด์นะคะ จะไม่หวานนะคะ แล้วก็ไม่ละลายน้ำ แบ่งแยกออกเป็น 2 ชนิดค่ะ 1. เก็บสะสมอาหารนะคะ จะเป็นแป้งนะคะ แป้งจะแยกออกเป็นอะไมโลสกับอะไมโลเพคตินค่ะ อะไมโลสนะคะจะเป็นสายเดี่ยวอย่างนี้เลยนะคะ แต่ว่าอะไมโลเพคตินนะคะ จะมีแตกแขนงออกไปบ้างเล็กน้อยค่ะ อะไมโลสนะคะจะพบในข้าวเจ้า มันเผือก ส่วนอะไมโลเพคตินนะคะ จะพบในข้าวโพดแล้วก็ข้าวเหนียวค่ะ ต่อไปไกลโคเจนนะคะ ไกลโคเจนเราจะเห็นได้ว่า มันเชื่อมแล้วมันก็แตกแขนงออกค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ จะพบในพวกสัตว์นะคะ พวกกล้ามเนื้อตับอะไรประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นโครงสร้างค้ำจุนค่ะ แยกออกเป็นเซลลูโลสนะคะ เป็นโพลีแซคที่เป็นกลูโคสสายตรง แล้วก็เป็นโครงสร้างของ cell wall ค่ะ คนนะคะจะไม่สามารถย่อยเซลลูโลสได้ค่ะ แต่ว่าสัตว์ย่อยได้ค่ะ เราก็จะย่อยด้วยจุลินทรีย์แบคทีเรียที่มีเอนไซม์ย่อยนะคะ ก็คือเซลลูเลสค่ะ ต่อไปนะคะไคติน ไคตินจะเป็นโพลีแซคนะคะ พบในเปลือกสัตว์ต่างๆ แล้วก็กระดองค่ะ ต่อไปลิกตินนะคะ เป็นโพลีแซคเหมือนกันค่ะ เป็นโครงสร้างของพืช แล้วก็เป็นพวกแบบ cell wall อะไรประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเพคตินนะคะ พบใน cell wall นะคะ เจอในพวกแยมแล้วก็เยลลี่ค่ะ ต่อไปการทดสอบคาร์โบไฮเดรตนะคะ 1 เลยก็คือใช้ไอโอดีนนะคะ ทดสอบแป้ง อะไมโลสนะคะจะให้สีน้ำเงิน ส่วนอะไมโลเพคตินนะคะจะให้สีม่วง แล้วก็ต่อไปเป็น ถ้าเป็น ข้อที่2นะคะ เป็นสารละลายเบเนดิกนะคะ ถ้าอยากให้เกิดปฏิกิริยานะคะ ให้นำไปต้มกับสารละลายกรดเจือจาง ทดสอบโมโนแซกกับไดแซกนะคะ แต่ว่ายกเว้นซูโครสนะคะ การทดสอบนี้จะให้สีแดงอิฐค่ะ ต่อไปนะคะ โปรตีนค่ะ โปรตีนจะมีขนาดใหญ่ค่ะ มีองค์ประกอบก็คือคาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจน ไนโตรเจนค่ะ แล้วก็อาจจะมีธาตุอื่นๆอีกดังนี้ค่ะ ก็คือมีฟอสฟอรัส มีเหล็ก มี copper มี zinc ไอโอดีน แล้วก็ ตัวซัลเฟอร์นะคะ ต่อไป ตัวไนโตรเจนนะคะสำคัญก็คือเป็นตัวที่บ่งบอกว่าเป็นโปรตีนนะ โปรตีนนะคะเราจะ โปรตีนจะให้พลังงาน 4 กิโลแคลอรี่ต่อ 1 กรัมค่ะ อันนี้เป็นตัวโครงสร้างของโปรตีนนะคะ ฝั่งซ้ายนะคะจะเป็น amino group ค่ะ ฝั่งขวาจะเป็น carboxyl group ส่วนตัว R นะคะจะเป็นไฮโดรคาร์บอนนะคะ โดยที่ตัว R นะคะจะทำให้เกิดชนิดของ amino acid ค่ะ โมโนเมอร์ของ โปรตีนนะคะจะเป็น amino acid แล้วก็เชื่อมด้วยพันธะเปปไทด์นะคะ ต่อไป amino acid ที่พบในธรรมชาตินะคะจะมี 20 ชนิดค่ะ แบ่งออกเป็น กรดอะมิโนจำเป็นแล้วก็กรดอะมิโนไม่จำเป็นค่ะ ในเด็กนะคะ กรดอะมิโนจำเป็นแล้วก็กรดอะมิโนไม่จำเป็นจะมีเท่ากันก็คือมี 10 ตัวค่ะ แล้วก็ในผู้ใหญ่นะคะกรดอะมิโนจำเป็นจะมี 8 ตัว ไม่จำเป็นจะมี 12 ตัวค่ะ หลักการจำนะคะ จะใช้ Y I like it Tiffy 3 เม็ดริว R ค่ะ แล้วก็ 2 ตัวนี้นะคะจะพบในเด็กเท่านั้นค่ะ ก็คือฮิสติดีนแล้วก็อาร์จินีนค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้ามี amino acid เชื่อมกัน 2 ตัวนะคะ เราจะเรียกว่าไดเพปไทด์3ตัวเรียกไตรเพปไทด์4ตัวเราจะเรียกว่าโพลีเพปไทด์ค่ะ ต่อไปนะคะ โครงสร้างโปรตีนจะมี 4 ระดับนะคะ ระดับแรกก็คือ primary structure นะคะ มี amino acid ต่อกันเป็นโพลีเพปไทด์1สายค่ะ ต่อไป secondary structure นะคะทำพันธะกับไฮโดรเจนของ amino acid จนสายโพลีเพปไทด์นะคะ บิดเป็นเกลียวแล้วก็หรือเป็นแผ่นอะไรประมาณนี้ค่ะ เช่นตัวนี้เนาะ ต่อไป tertiary structure นะคะ สายโพลีเพปไทด์ซ้อนทับกันเป็นแบบโครงสร้าง 3 มิติเลยนะคะ จะเป็นแบบนี้ ต่อไป quaternary structure นะคะ หรือว่าเราเรียกว่า oligomer นะ มี tertiary มากกว่า 1 สายมาอยู่รวมกันค่ะ คอลลาเจนนะคะจะมี tertiary 3 สาย ฮีโมโกลบินจะมี 4 สายค่ะ การทดสอบโปรตีนนะคะ จะใช้สารละลายไบยูเลตนะคะ ก็คือ copper sulfate กับโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะโพลีเพปไทด์กับไบยูเลตนะคะ จะให้สีม่วงอมชมพูค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นไดเพปไทด์นะคะกับไบยูเรตจะให้สีฟ้าค่ะ นั่นก็คือไม่เกิดปฏิกิริยาเคมีค่ะ ต่อไปนะคะ วิตามินนะคะ วิตามินเป็นตัวที่เราต้องการน้อย แต่ว่าเราขาดไม่ได้ค่ะ วิตามินนะคะจะแบ่งแยกออกเป็นตัวที่ละลายน้ำกับละลายในไขมันค่ะ ตัวที่ละลายน้ำนะคะ จะมีวิตามินซีกับวิตามิน B ตัวนี้นะคะจะไม่ทนต่อแสงแล้วก็ไม่ทนต่ออุณหภูมิค่ะ ต่อไปละลายในไขมันนะคะ จะมี ADEK ค่ะ ตัวนี้จะไม่เสียง่ายนะคะ เก็บสะสมได้นานนะ แล้วก็เวลาที่เราเก็บนะคะ เราจะเก็บไว้ที่ตับค่ะ ต่อไปเลยนะคะจะเป็นไขมันค่ะ ไขมันจะมีโมเลกุลที่มีขนาดใหญ่ค่ะ มีองค์ประกอบเป็นคาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจนค่ะ แต่ว่าไฮโดรเจน ออกซิเจนนะคะ อัตราส่วนจะไม่ใช่2ต่อ1นะคะ แล้วก็ ไขมันนะคะ เป็นตัวที่ไม่มีขั้ว ไม่ละลายน้ำนะคะ จะให้พลังงาน 9 กิโลแคลอรี่ต่อ 1 กรัมค่ะ โครงสร้างสองส่วนหลักๆนะคะ จะเป็นกลีเซอรอลกับ fatty acid นะคะ กลีเซอรอลนะคะจะเป็นแอลกอฮอล์ชนิด 1 หรือ C3 นะ แล้วก็ fatty acid นะคะ เป็นคาร์บอนสายยาวนะคะ ไขมันนะคะจะเชื่อมด้วยพันธะเอสเตอร์นะคะ ใช้เชื่อมกับกลีเซอรอลกับ fatty acid ค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าเป็นคาร์บอนกับ fatty acid 1 ตัวนะคะ เราจะเรียกว่าโมโนกลีเซอไรด์2ตัวจะเป็นไดกลีเซอไรด์3ตัวจะเป็นไตรกลีเซอไรด์ค่ะ แล้วก็ตัวไตรกลีเซอไรด์นะคะ จะเป็นตัวที่เราพบมากที่สุดในธรรมชาติค่ะ ต่อไปนะคะ แบ่งแยกเป็น 3 ชนิดนะคะ ไขมัน 1 ก็คือ simple lipid นะคะ เป็น กลีเซอรอลกับ fatty acid นะคะ ยกตัวอย่างเช่นพวก oil fat wax นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ complex lipid หรือว่า compound lipid นะคะ เป็นเชิงประกอบหรือว่าเชิงซ้อนนั่นเองนะคะ จะเป็นกลีเซอรอลกับ fatty acid แล้วก็บวกด้วยสารอีกสารตัวอื่นอีกนะคะ โดยตัวอย่างเช่นนะคะ ไกลโคเจนนะคะ จะเป็น ไกลโคเจนบวกด้วยไตรกลีเซอไรด์นะคะ จะเป็นไกลโคลิปิด ฟอสฟอรัสบวกด้วยไตรกลีเซอไรด์จะเป็นฟอสโฟลิปิด โปรตีนบวกด้วยไตรกลีเซอไรด์จะเป็นลิโปโปรตีนนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ derived lipid หรือว่าอนุพันธ์นะคะ ได้มาจากการสลายตัวของsimple lipid กับ complex lipid ค่ะ ก็จะมีคอเลสเตอรอลกับสเตียรอยด์ค่ะ ต่อไปชนิดของ fatty acid นะคะ จะแบ่งแยกเป็นอิ่มตัวกับไม่อิ่มตัวค่ะ ไขมันอิ่มตัวนะคะ <coughs> จะเชื่อมด้วยพันธะเดี่ยวค่ะ พบในพวกน้ำมันในสัตว์ มะพร้าว แล้วก็ปาล์มค่ะ จะเหม็นหืนยากนะคะ แล้วก็มีการแข็งตัวที่อุณหภูมิห้องค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ก็จะมี <coughs> จุดเดือดแล้วก็จุดหลอมเหลวที่สูงค่ะ ต่อไปไม่อิ่มตัวนะคะ เป็นพันธะคู่ค่ะ พบในพวก น้ำมันในพืชอะไรประมาณนี้ค่ะ เหม็นหืนง่ายค่ะ แล้วก็มีจุดเดือดจุดหลอมเหลวที่ต่ำค่ะ ต่อไปการทดสอบนะคะ เราจะถูกับกระดาษนะคะ เมื่อถูกับกระดาษแล้วกระดาษจะโปร่งแสงค่ะ หรือว่าต้มกับน้ำเบสนะคะ จะเกิดสบู่ค่ะ ต่อไปนะคะ nucleic acid องค์ประกอบก็คือคาร์บอน ไฮโดรเจน แล้วก็ออกซิเจนค่ะ เป็นพันธุกรรม DNA นะคะ ควบคุมการสังเคราะห์โปรตีนก็คือ RNA ค่ะ ต่อไปโครงสร้างนะคะ จะมี <coughs> น้ำตาลนะคะ เป็นแกนกลาง จะใช้น้ำตาลเพนโตสนะคะ C5 ต่อไป <coughs> เบสนะคะ หรือว่า nitrogenous base อย่างสุดท้ายนะคะ เป็น phosphate group ค่ะ PO4 3ลบโครงสร้างคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ คาร์บอนขาที่ 1 ก็คือเป็นเชื่อมกับเบสนะคะ แล้วก็ขาที่ 5 จะเชื่อมกับหมู่ฟอสเฟตค่ะ ต่อไปนะคะโมโนเมอร์ก็คือนิวคลีโอไทด์ค่ะ นิวคลีโอไทด์นะคะ จะมีการรวมตัวของเบส น้ำตาล แล้วก็ฟอสเฟตค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นนิวคลีโอไซด์นะคะ จะมีแค่เบสกับน้ำตาลค่ะ ต่อไปโครงสร้างของ nucleic acid นะคะ แบ่งแยกออกเป็น RNA กับ DNA นะคะ phosphate group RNA กับ DNA จะเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือ PO4 3ลบ ต่อไปน้ำตาลนะคะ RNA จะเป็นไรโบสค่ะ แต่ว่า DNA จะเป็นดีออกซีไรโบสนะคะ โดยที่คาร์บอนขาที่ 2 นะคะ ของ RNA จะเป็น OH ค่ะ แต่ว่า DNA จะเป็น H เฉยๆค่ะ เบสนะคะจะเป็น ACGU ค่ะ แต่ว่าของ DNA จะเป็น ACGT ค่ะ รูปร่างนะคะจะ RNA จะเป็นสายเดี่ยว แล้วก็ DNA จะเป็นสายคู่ค่ะ เราพูดถึงเบสนะคะ เบสจะแยกออกเป็น purines กับ pyrimidine นะคะ purines จะเป็นเบส A กับ G นะคะ มี 2 วงแหวน pyrimidine จะเป็น CUT ค่ะ มีแค่ 1 วงแหวนนะคะ อันนี้จะเป็นของ RNA นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นของ DNA นะคะ DNA จะเหมือน copy ตัวนี้มาวางนะคะ แล้วก็กลับด้านมันนะคะ แล้วก็เชื่อมตัวนี้นะคะที่เชื่อมกันเราจะเชื่อมด้วยพันธะ phosphodiester bond นะคะ ต่อไป ปฏิกิริยาเคมีในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตนะคะ ปฏิกิริยาเคมีในเซลล์ของสิ่งมีชีวิต แบ่งตามพลังงานของตัว delta G แล้วก็ delta E นะคะ delta G และ delta E นะคะ เป็นพลังงานของตัว Product แล้วก็พลังงานของตัวสารตั้งต้นนะคะ เริ่มต้นด้วยปฏิกิริยาคายพลังงานค่ะตัว Product นะคะ จะมีพลังงานน้อยกว่าตัวสารตั้งต้นนะคะ ดังกราฟนี้เลยนะคะ ต่อไปปฏิกิริยาดูดพลังงานนะคะ จะมีพลังงานของตัว Product มากกว่าตัวของสารตั้งต้นนะคะ ดังกราฟนี้เลย ต่อไปนะคะ ไอตัวนี้นะคะจะเป็นค่า EA นะคะ ก็คือพลังงานก่อกำมันค่ะ พลังงานก่อกำมันก็คือพลังงานที่กระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาเคมีค่ะ ถ้า EA น้อยจะเกิดปฏิกิริยาน้อยนะคะ EA มากก็จะเกิดปฏิกิริยามากค่ะ ต่อไปนะคะ ปฏิกิริยาเคมี ในสิ่งมีชีวิตนะคะ แยกออกเป็นก็คือเมตาบอลิซึมนะคะ จะมี 2 กลุ่ม ก็แยกออกเป็นแอนาบอลิซึมกับแคทาบอลิซึมนะคะแอนาบอลิซึมก็คือการสังเคราะห์สาร แคทาบอลิซึมก็คือการสลายสาร สำหรับแอนาบอลิซึมนะคะ จะเริ่มต้นจากโมเลกุลเล็กไปโมเลกุลใหญ่ค่ะ จะใช้พลังงานเข้าไปนะคะ ก็คือดูดพลังงานเข้าไป ยกตัวอย่างเช่น การสังเคราะห์แสง การสังเคราะห์โปรตีนค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ การสลายสารหรือว่าแคทาบอลิซึมนะคะ โมเลกุลใหญ่ไปโมเลกุลเล็กค่ะ จะมีการคายพลังงานออกมา ยกตัวอย่างเช่น ATP แล้วก็การหายใจระดับเซลล์ค่ะ พันธะนะคะ ถ้าสร้างพันธะจะใช้พลังงาน แต่ว่าถ้าสลายพันธะเราจะได้พลังงานมาค่ะ ต่อไปนะคะ เอนไซม์นะคะ เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ส่วนใหญ่ 99.99% เลยนะคะ จะเป็นโปรตีน แต่ว่าถ้าเป็นอื่นๆอีกจะเป็นไรโบไซม์ค่ะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นสารตั้งต้นจับกับเอนไซม์เข้าไปนะคะ จะเป็นสารตั้งต้นรวมกับเอนไซม์แล้วก็จะแยกออกเป็นตัว product แล้วก็เอนไซม์ค่ะ เอนไซม์ทำงานใต้สภาพที่เหมาะสมนะคะ อุณหภูมินะคะ โดยที่อุณหภูมิสูง เอนไซม์ก็จะสูงไปด้วยค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าทำงานได้ดีนะคะ จะเป็น 30-50 องศาเซลเซียสค่ะ คนประมาณ 37 องศาเซลเซียสค่ะ ต่อไปความเข้มข้นของสารตั้งต้นนะคะ ก็คือ เอนไซม์ก็จะทำงานไปเรื่อยๆ จนถึงจุดอิ่มตัวเลยค่ะ ในกรณีนี้นะคะจะดูเมื่อ ปริมาตรของเอนไซม์คงที่ค่ะ ต่อไปความเป็นกรดเป็นเบสนะคะ ตัวเพปซินนะคะจะทำงานได้ดีในสภาพที่เป็นกรด ทริปซินจะทำงานได้ดีในสภาพที่เป็นเบสค่ะ ต่อไปความเข้มข้นของเอนไซม์นะคะ เมื่อเข้มข้นเพิ่มขึ้นการทำงานก็จะเพิ่มขึ้นค่ะ ตัวนี้นะคะ ปริมาตรของตัว สารตั้งต้นนะคะ คงที่ปริมาตรของเอนไซม์จะเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะสารยับยั้งการทำงานของเอนไซม์นะคะ ก็คือจะทำให้เอนไซม์ทำงานได้ช้าลงค่ะ หรือว่าหยุดการทำงานเลยนะคะ ต่อไปทฤษฎีของการทำงานของเอนไซม์นะคะ ทฤษฎีที่ 1 ก็คือ lock and key ตัวนี้นะคะ active site ตัวนี้จะเป็น active site นะคะ ก็คือเป็นบริเวณที่เกิดปฏิกิริยาเคมีค่ะ ตัวนี้นะคะ เอนไซม์จะทำงานเหมือนแม่กุญแจเลยนะคะ ก็คือมันจะเข้าได้ตรงล็อกกับตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เลยเนาะ แล้วก็ เวลาแยกออกมาก็สามารถแยกได้ แล้วก็กลับไปเป็นตัวเดิมได้ค่ะ แต่ว่าในทฤษฎีนี้นะคะ เราจะไม่ใช้แล้วค่ะ ต่อไปทฤษฎีที่2นะคะ ทฤษฎีการเหนี่ยวนำนะคะ ก็คือเมื่อเอนไซม์มาจับนะคะ Active Site นะคะจะเปลี่ยนไปตามสารตั้งต้นนะคะ ก็คือตัวนี้เนาะมันไม่เหมือนกันแต่ว่ามันจะมีการปรับเปลี่ยนรูปร่างให้สามารถเข้ากันได้ค่ะ ทฤษฎีนี้นะคะก็คือเราใช้อยู่เราก็มีความน่าเชื่อถือค่ะ ต่อไปตัวยับยั้งนะคะ inhibitors นะคะ เป็นตัวที่ยับยั้งการทำงานของเอนไซม์นะคะ เราแยกออกเป็น 2 อย่างค่ะ ก็คือแบบย้อนกลับได้กับแบบย้อนกลับไม่ได้นะคะ แบบย้อนกลับได้นะคะ แบบแรกแยกออกเป็นแบบแข่งขัน แบบแข่งขันนะคะ ตัว inhibitor นะคะจะคล้ายกับตัวสารตั้งต้นนะคะ จะมีการแย่งจับตรง active site เลยนะคะ ก็คือตัวนี้ นี่มันจะแยกจับเลยนะคะ พอตัว inhibitor ปล่อยแล้วนะคะ ก็สามารถกลับมาทำงานได้เป็นปกติเลยค่ะ ต่อไปแบบไม่แข่งขันนะคะ ตัว inhibitor นะคะ จะไม่คล้ายกับตัวสารตั้งต้นนะคะ มันจะจับตรงอื่นที่ไม่ใช่ active site นะคะทำให้มันบิดเบี้ยวไปนะคะ เป็นดังภาพนี้เลย ก็คือตัวนี้ไปจับเนาะ แล้วมันก็จะทำให้ตรงนี้บิดเบี้ยว มันก็ไม่สามารถทำงานได้อีกนะคะ ต่อไปแบบย้อนกลับไม่ได้นะคะ ตัว inhibitor นะคะ จับเอนไซม์ด้วยพันธะโคเวเลนต์นะคะ เอนไซม์จะเสียสภาพถาวร ถึงเราจะดึงตัวยับยั้งออกไปแล้วนะคะ เอนไซม์ก็ไม่สามารถทำงานได้ปกติอีกค่ะ ตัวนี้เนาะ ก็คือเอนไซม์อยู่นะคะ แล้วก็มี inhibitor เข้ามาจับ พอแล้วก็เอนไซม์จะเปลี่ยนรูปร่างไปนะคะ แต่ว่าเมื่อ inhibitor ออกไปแล้วตัวเอนไซม์ก็ยังแบบผิดรูปร่างเหมือนเดิมอยู่นะคะ ยกตัวอย่างเช่นยาเพนิซิลลินนะคะ จะมีการยับยั้งการสร้าง cell wall ของแบคทีเรียค่ะทำให้เพิ่มจำนวนไม่ได้อีกค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอจบการทบทวนบทที่ 2 เคมีที่เป็นพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตไปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ